ช่วงที่สามสนับสนุนโดย
세상 모두를 가질 수가 없다고 념하며 살아왔던 내게 Come on baby 아무것도 가진 것.
เอาละครับตอนนี้เราก็หลังจากที่เราเที่ยวกันมานะครับทั้งวันด้วยจักรยาน fixed gear แล้วก็ single speed นะครับเราก็มาที่ร้านครัวต้นข้าว
ค่ะ
นะครับซึ่ง อร่อยมากเพราะผมเคยมาทานแล้วครั้งหนึ่ง
เหรอคะ
นะครับก็วันนี้ครับเมื่อกี้แอบเห็นครับมีอาหาร คือตอนนี้ดูดูวิจิตรมากนะครับพี่ <laughs> เอาอันนี้ก่อนเลยครับ
หน้าตาน่ากิน
<coughs> อันนี้คือน้ำพริก
น้ำพริกมะขาม
น้ำพริกมะขามนะครับซึ่งก็จะมีผักต่างๆนานาเต็มไปหมดนะครับก็มี
ผักกูด
ผักกูดผักบุ้ง
แตงกวา
แตงกวาฮะแล้วก็
เขือเปราะขมิ้น
ขมิ้นนะครับ
ถั่วพู
แล้วก็อันนี้ก็คุ้นเคยกันดีครับ
ค่ะอันนี้คือปลาทูทอดที่นี่เขาจะไม่เหมือนที่อื่นคือสดแล้วทอดกรอบ
ปลาทูทอด อ๋อครับ
คือถ้าคนทอดไม่เป็นเนี่ยมันจะไม่กรอบ
ถ้าทอดไม่เป็นมันจะไม่อ้าปากครับพี่
<laughs>
<laughs> ถ้าทอดเป็นเนี่ยเนี่ยปากอ้ามาเลยทีเดียวนะฮะอ่ะ
แสดงว่าสดสิคะ
สดมากครับปลาทูร้องโอ้ยเลยอันนี้ครับนี่โอ้โหเนี่ยผมขออนุญาต นี่เลยฮะนี่เป็นไข่ปลา
เรียวเซียวค่ะ
เรียวเซียวนะครับนี่ โอ้โหคือที่นี่อยู่ใกล้ทะเล
ใช่
ทุกอย่างมันก็จะสดมาก
จะสดค่ะ
นะครับคือน้ำลายเลยทีเดียวอันนี้ครับเมื่อกี้มีคนบอกว่าในเมนูเนี่ยยังไม่เคยเห็นหน้าตาเลยอยู่ดีโผล่มาได้ยังไงอันนี้คืออะไรครับพี่
อันนี้คือกุ้งทรงโปรดค่ะ
กุ้งทรงโปรด มีที่มาไหมครับ
ก็คงจะตั้งชื่อให้เก๋ แต่ว่า
ไม่ ไม่มีใครโปรดนะฮะ
ไม่มีใครโปรด
<laughs>
เจ้าของร้านคงโปรดค่ะเลยตั้งชื่อนี้
ครับดูแบบว่าชื่อเป็นชาววังมากนะครับอันนี้ดูหน้าตาแล้วแบบดูรสจัดจ้านมากครับพี่หนึ่ง
ใช่
นี่ นี่คือ
อันนี้กระดูกอ่อนสับผัดเผ็ด
กระดูกอ่อนสับผัดเผ็ด นะครับ ส่วนอันนี้ครับ
กุ้งเผาค่ะอันนี้
กุ้งเผา
พิเศษ
พิเศษเลย ก็เป็นเอาเป็นว่ามันพิเศษความสดแล้วกัน
อ่า
นะครับแต่ว่าเมื่อกี้พี่ตุ๊กบอกว่ามีข้าวอ่านี่ฮะ
ใช่
ข้าวอันนี้คือสีเป็นสีอัญชัน
ใช่คือที่อื่นเนี่ยเขาจะขายเป็นโถใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยครัวต้นข้าวก็จะขายเป็นถ้วย
ครับ ครับ
และที่พิเศษคือข้าวก็จะมีข้าวอัญชันใบเตย
อ๋อมีหลาย
คือมีหลายหลายอย่าง
ก็ใบเตยก็เป็นสีเขียว
ใช่
อัญชันก็เป็นสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน
อ่าแล้วก็มีขมิ้นสีเหลือง
ครับผม
แล้วก็ข้าวขาวธรรมดา
แต่ที่ไม่ธรรมดาคือใส่มาในโถ
ใส่มาในโถ
เป็นหินดินเผา
เป็นค่ะถ้วยดินเผา
ครับผม อ่ะเอาเป็นว่างั้นเราลองรับประทานกันเลยครับแต่พี่ตุ๊กอาจจะคุ้นเคยกับอาหารที่นี่เป็นอย่างดีแล้วเจ้าของร้านไปไหนครับพี่
อ๋อ เจ้าของร้านหนีไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ
<laughs> ทำไมอย่างนั้นนะครับแล้วปล่อยให้พี่มา present อาหาร
ขายดีมากเลยหนีไปเที่ยว
แต่ผมชอบอันนี้มากเลยอ่ะ อร่อยมากอืมเดี๋ยวลองข้าว
แต่ถ้าขึ้นชื่อของที่ร้านก็คือน้ำพริกปลาทู
น้ำพริกปลาทูนะครับ เอาจากอันนี้ก่อนครับเดี๋ยวว่ามันจะ เอานะฮะ ครับ เนื่องจากว่าวันนี้เราใช้พลังงานเยอะมาก
อืม
เราก็เหน็ดเหนื่อยมาก แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องๆนะครับที่แก๊ง
ค่ะ แก๊สโม่
แก๊สโม นะครับที่มาแบบมาช่วยให้รายการเรามีสีสันแล้วก็พาเราไปเที่ยวต่างๆพร้อมกับพี่ตุ๊กนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณร้านครัวต้นข้าวด้วยที่เอ่อให้เราได้รับประทานอาหารอร่อยๆแล้วก็นำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับแต่เดี๋ยว เทปหน้า คราวนี้เราจะไม่ไปโดยจักรยานแล้วพี่จะไปโดย
ไปดูอะไรดีคะ
<laughs> มอเตอร์ไซค์ไม่เอาหรือฝนตกไปโดยรถยนต์แล้วกันครับ
ค่ะ
ก็มีท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายที่อยู่ในบางแสนที่เรายังไม่ได้ไปนะครับถ้างั้นวันนี้นะครับผมขออนุญาตรับประทานอาหารค่ำนี้ที่ครัวต้นข้าวกันก่อนนะครับเพื่อเพิ่มพลังงานนะครับขออนุญาตครับคุณผู้ชมเชิญเลยครับพี่ตุ๊ก ผมว่าข้าวใบเตยเดี๋ยวต้องลองนะ อืม
ถ้าคนชอบอาหารรสจัด
นี่กุ้งทรงโปรด ทรงโปรด เป็นอาหารที่ สดจริงๆนะครับ อือหือ เนี่ยเนื้ออร่อยอ่ะพี่ กุ้งเนี่ย มันเหมือนมันมีแบบ เครื่องแกงหรืออะไรละ
เอ่อจะเป็นน้ำมะขามราด
คล้ายๆคล้ายๆเหมือนฉู่ฉี่แต่ว่ามันมันไม่ อืมอืม อ้อเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งครับคือบางคนมาถึงบางแสนแล้วอาจจะยังไม่รู้ว่ามาร้านนี้ เอ่ออยู่ตรงไหนครับที่ตั้ง
เออแถวนี้เขาเรียกว่าหาดวอนภาถ้ามาจาก เอ่อ
วงเวียน
วงเวียนบางแสนวิ่งเลาะถนนเลียบหาด
ครับ อย่าไปเลี้ยวตัดวงเวียนนะครับวิ่งวนวงเวียนก่อน
วิ่งวนวงเวียนมา
แล้วก็มาทาง <coughs> มาทางซ้ายมือ
วิ่งมาประมาณสัก ใช่ค่ะ
ครับ
วิ่งเลาะ หาดมาเรื่อย
เลียบหาด มาประมาณอีกสัก ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตร
ครับก็จะมาเจอร้านครัวต้นข้าวนะครับถ้าเกิดว่าหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวเรามีเบอร์ติดต่อให้กับคุณผู้ชมนะครับแต่รับรองครับว่าอร่อยจริงๆครับถ้าเกิด มีเวลานะครับแวะเข้ามาที่นี่นะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับรับประทานอาหารก่อนนะครับพี่ตุ๊กประตูไหมพี่มา
สดไหมอ้าปากใหญ่ไหม
นี่แกฮะ
I got to leave this evening. I can't seem to shake these vultures off of my trail. Power is made by power being taken. So.